สวัสดีครับ พีพีทางออนไลน์ที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้ลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชร มาทดลองทำผลิตภัณฑ์วิจัยกันที่สถาบันอาหาร รอดูกันนะครับว่าเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมหม้อแกงชีสเค้ก ไปในรูปแบบไหนยังไง ตอนนี้กำลังทดลองกันนะครับ นี่พระเอกของเราครับ เจอกับพี่เดครับ พี่เดครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรากำลังทำหม้อแกงชีสเค้กทุเรียนนะครับ เพื่อให้อยู่ได้หนึ่งปีนะครับ
เตรียมพร้อมก่อนเข้าเตาอบครับ เรียบร้อยแล้วนี่ผลิตภัณฑ์ตัวอย่างครับ จากการทดลองร่วมกันกับสถาบันอาหารครับ อันนี้เป็นขนมหม้อแกงชีสเค้กรสทุเรียนครับ รอติดตามชมนะครับ ว่าหลังจากการทดลองเราจะเป็นยังไงรสชาติจะอร่อยเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวรอติดตามชมรสจริงๆนะครับ